นี่ไงโอเคดี
ใครที่มองหาร้านเติมเงินอยู่นะครับ แนะนำร้านซีโกเลยนะทุกคน ถูกปลอดภัย เพียงใช้แค่เลข UID เพียงเท่านั้นนะครับ มาเริ่มที่ราคาตู้เซฟนะครับ 4 ช่องกับ 6 ช่องนะครับ อยู่ที่ 99 บาทกับ 280 บาทนะส่วนใครที่อยากจัดแพ็กสิทธิพิเศษนะครับผม ถ้าเติมกับร้านอยู่ที่ 168 บาทนะ มาดูราคา Battle Pass กันบ้างนะครับทุกคน เติมที่ร้านซีโกนะครับผมจะราคาถูกกว่ามากๆเลยเห็นไหมอยู่ที่ 166 บาทกับ 465 บาท เพียงเท่านั้นนะ ก็ไปจัดกันเยอะๆนะครับทุกคนส่วนใครที่สนใจเติมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Mad Dog นะ อันนี้ผมก็จะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่เล่นเป็นทีมนะครับผมอันนี้ผมก็เล่นทีมนะ ผมจะไม่ไปฟาร์มของอะ่ะส่วนมากผมจะไม่ฟาร์มของข้างนอกกันนะครับ จะฟาร์มตอนที่แบบว่าเคลียร์คนเสร็จแล้วอะไรเงี้ย อันนี้ผมก็จะวิ่งมาดักมุมทางออกฝั่งเนี้ย เพื่อที่จะฟังดูว่าทางประตูแดงอะ่ะเขาตีกันไหมกับป้อมอะ่ะบางทีมันชอบเล่นแบบว่า วิ่งเข้าไปชิดตีกับป้อมเลยนะครับผมทางประตูแดงนะผมก็มานอนฟังตรงเนี้ยว่าบางทีมันเล่น snipe อ่ะมันจะวิ่งวนมาตรงนี้ไว้เนี่ยมันจะวิ่งวนทางซ้ายมานะครับเนี่ยผมก็นั่งฟังสักพักหนึ่งเลย ว่ามันมาไหมมันตีกันไหมอะไรเงี้ย ถ้ามันตีกันเราแจมเลยครับ จังหวะนี้ เราก็รอครับ ผมจะไม่ค่อยฟาร์มกันนะครับ เวลาเราเล่นข้างนอกอ่ะหรือว่าจะฟาร์มตอนที่แบบว่าเคลียร์ศัตรูหมดแล้วอะไรเงี้ยค่อยฟาร์มแต่ส่วนมากจะมาฟาร์มคนแล้วครับตอนหลังๆอ่ะ ผมก็ไปนั่งเช็คมาสักพักหนึ่งมันก็ไม่มีคนนะครับผมก็เลยเลือกที่จะแบบว่าโอเคฉีดยาแล้วก็จะวิ่ง เข้าไปดูปั๊มกับตรงกลางนะครับเพราะว่าเกมนี้มันเงียบมากมันมีคนแค่เข้าแค่ประตูเดียวนะครับประตูแดงอ่ะประตู1 นาทีอ่ะมันไม่มีคนเว้ยแต่มันตีกันแล้ว อันนี้ผมก็เดินมาแล้วผมก็เจอว่าเอ้ยไอทางปั๊มมันวิ่งมาแล้วเว้ยน่าจะเป็นตี้ปั๊มครับอันเนี้ยแล้วผมก็เคลียร์เลย
อ้อมให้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 แป๊บนึง หมดปะ เฮ้ยเหมือนเห็นข้างบนข้างบนข้างบน บนป้อมบนป้อมบนป้อม ป้อมบนป้อมบนป้อม ป้อมเขียวอะ ป้อมไม่ถึงไม่ถึง บนหอคอยอะมีตัวนึง มันสไนด์เลยไม่ใช่ของงาน แต่กระสุนนะครับเนี่ย ยิงไปเจ็บมากอยู่มันป้อม เอกก็ อุ้ยผมโดนยิงมา
คือจังหวะเนี้ยผมรู้แล้วว่าทางประตูแดงอะทาง1นาทีมันมีนะครับผมก็เลยจำไว้นะครับอันนี้เราต้องจำไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เดินเคลียร์ข้างหน้าต่อ
ไม่รู้มันลงหรือยัง
ป้อมบนป้อมยังอยู่นะยังอยู่นะเหี้ยเดี๋ยวเปิดใหม่
เจ็บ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  ไม่รู้แตกหรือเปล่าจะยิงเจ็บมาก แตกแตกใช่ปะ ไม่รู้ตายหรือเปล่าแต่เจ็บมาก
ตายตาย นอนทำไรอ่ะเพื่อน
หมดยัง
ไม่ใช่
ใส่กระสุนใส่กระสุน
จังหวะนี้ก็คือผมแบบว่าเดินเคลียร์สุดเลยนะครับผมเราต้องเช็คให้สุดนะครับ
เช็คในนะเช็คใน รีลูกนะรีลูกนะ เฮ้ย
จำตี้ประตูแดงได้ใช่ไหมที่ผมบอกเนี่ยเข้ามาแล้วครับผม
แม่ดอก มาเด็กการน้ำชาปะ
คือผมมาเดินเช็คดูเลยครับว่ามันมาตลบหลังหรือเปล่าตอนเวลาเราฟาร์มหรืออะไรเงี้ยเราต้องระวังให้ดีนะครับแล้วผม
โอเคโอเค
มากมากมาก
ก็ฟอร์มันยิงระยะกลางไม่ดีครับผม ก็เลยเลือกที่จะแบบว่าดูศพศัตรูก่อนว่ามันมีของดีไหมอะไรเงี้ยถ้ามีเราก็หยิบมาเล่นเลยอะไรเงี้ยนะครับนี่ได้
มา
H4 มาก็คือแบบ ยิงได้หมดอ่ะได้ H4 มา
โอเค บอทยิงผมอีก
สวย มีอีกปะ แป๊บนึงแป๊บนึงใส่กระสุนใส่กระสุน เหตุเร็วเกินกระสุนไม่พอ
เน่เช็ค เน่เช็คนะ
อุ้ยอือหือเนี่ยหน้าผม
คือจังหวะเนี้ยผมเห็นศัตรูมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
แขนล้าแขนล้าเล่นไม่ได้
ใช่
ปืนอย่างละ2 กระบอกแล้วส่วนมากเวลามันเก็บมาอย่างเงี้ยแปลว่าเพื่อนมันน่าจะตายครับผมก็เลยแบบว่า
แขนล้า
คิดว่าเพื่อนมันน่าจะตายหมดแล้วนะครับจังหวะนี้ก็คือผมเห็นเขาแค่2ตัวถ้ามันเยอะกว่านี้ตอนที่เราวิ่งเดินโถมเดินเคลียร์มันไม่มีแล้วนะครับผมก็เลยฟาร์มเลยอะไรอย่างงี้นะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฟาร์มนะครับผมก็ดูกันไปเนาะทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างตอนฟาร์ม ของแต่งปืนอ่ะสำคัญนะครับเวลาเราเก็บปืนไปไม่หมดนะครับเก็บ rig มาแล้วก็เอาพวกของแต่งอ่ะใส่ใน rig ศัตรูนะครับผมเพื่อที่จะเอาของเข้ามาให้ได้เยอะที่สุดนะจังหวะนี้ผมก็อันไหนผมกินได้ผมกินทิ้งให้หมดเลยแล้วผมก็จะเก็บ ปากปืนด้ามจับ scope แม็กอย่างเงี้ยถ้าแม็กก็จะเป็นแม็กดีๆผมก็จะเก็บมาอย่าง RPK นะผมเล่นบ่อยนะครับผมก็จะ พับปืนไว้แล้วก็เอามาแบบว่า ขยายอันนี้ช่องแต่ว่าเหมือน RPK นี่จะพับปืนไม่ได้นะผมที่พับได้ ผมก็เคลียร์เสร็จแล้วเราก็วิ่งมาเช็คตรงกลางครับเราต้องระวังด้วยนะครับ อันนี้ก็คือตรง
สองตัวเลย
เขาเรียกว่าอะไร ตรงข้างในเขากดออกไปแล้วนะผมก็ไม่เอาเคลียร์นะผมอิ่มกันแล้วแค่ข้างนอกก็โอเคละออกกันแบบ 7-8 แสนแล้วอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยเลือกที่จะแบบว่าไปสับประตูออกดีกว่า ก็ดูวิธีการสับนะครับ ต้องสับเราอยู่ทางซ้ายนะครับศัตรูมันชอบดักนะทุกคนเราต้องระวังด้วยนะครับตรงเนี้ย
อืม
เสร็จแล้วผมก็จะวิ่งมาเช็คตรงกลางนะครับตรงแตกดิไม่ใช่ตรงกลางว่ามันจะมีตัวที่แบบวิ่งออกมาไหมเราต้องระวังด้วยนะครับบางทีแบบมันมีหลายตี้แล้วมันไม่ยอมออกไง
40วิ
ผมก็เลยเลือกที่จะรอดีกว่านะครับดีกว่ามันวิ่งเข้ามาแล้วปาระเบิดใส่ มุมตรงเนี้ยเวลาเราไปกดสับอะระวังศัตรูดักด้วยนะครับทุกคนระวัง
นั่นนะ นั่นนะ
ดักทางขวาทางซ้ายอะไรเงี้ยแต่นี่ผมมีตี้ผมก็เลยแบบ
เนี่ย โอเคดี
หนีเพื่อนได้การน้ำชามาจากไอ้ตัวที่มันนอนติ่มอยู่นะครับผม เขาไม่มีเซฟไงตัวนั้นซวยไปโอเคเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนเจอกัน